อันนี้ตัวอะไร อ่ะอ่ะปูปูบอกนี่ตัวอะไร บอกก้าหน่อยสิโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเออไหนไหนไหนดูดิจิ้ม
ห้องเขานะห้องเขานี่ห้องเล่นห้องเราดีกว่า
ในห้องเราห้องเรา
หายไปแล้ว
หายไปแล้วหายไปแล้ว ว้าย เดี๋ยวกระตาเหรอไม่รู้กระตามันเหรอ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไหนไหนไหน ไหนไหน จุ๊บ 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 จุ๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ยนิ้วมันจุ่มอย่างเงี้ยจิ้มอย่างเงี้ยจิ้มไปทั่วแล้วก็ไปจิ้มปากมันเป็นอย่างเงี้ยรู้ไหม เออ ห้องต้องสี่พันเจ็ดอ่ะ
เหรอ
มันเบิกได้แค่สองพันห้าเอง
เหรอ
อารมณ์ดีแล้ว เดี๋ยวฟังก่อนนะ
ขอฟังนิดเดียว ดูสิ ดูทางนี้ดูทางนี้ปูเราให้ดูทางนี้ อืมจิจิจิ จิจิจิ